พูดตามตรง ฉันคิดว่าไวท์เคานต์คือคนที่เป็นเจ้าของหินพิทักษ์ซะอีก นึกไม่ถึงเลยว่าเจ้าของตัวจริงจะเป็นทายาทของตระกูลแทน ท่านพ่อเป็นถึงผู้นำตระกูล ไม่แปลกหรอกเพคะที่องค์ชายจะทรงคิดแบบนั้น ถ่อมตนจริง ขอบพระทัยเพคะ ตระกูลเอเวอร์ดีน เป็นตระกูลที่ได้รับการสนับสนุนจากโอเดนนั่น และได้ยินว่าผู้สืบทอดของตระกูลสนิทกับลูกสาวของคัลลอนมากทีเดียว แต่เทียบกับข่าวลือเธอกลับดูจิตใจดีมากเลยแฮะ อะ อร่อยจัง หรือเป็นฉันเองที่อคติมากไป แต่ฉันจะยืนยันได้ยังไงล่ะว่าเธอเป็นเจ้าของหินพิทักษ์ ต่อให้เธอโกหกฉันก็ไม่มีทางพิสูจน์ได้เลย ขออภัยเพคะ แต่หม่อมฉันเองก็ไม่ทราบว่าจะยืนยันเรื่องนั้นให้ได้ยังไง ไม่ใช่ว่ามันจะมีชื่อของหม่อมฉันสลักไว้บนหินพิทักษ์สักหน่อย หา แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่หม่อมฉันที่สัมผัสหินพิทักษ์ได้ด้วย นั่นสิเพคะ หม่อมฉันจะพิสูจน์เรื่องนี้ยังไงดีล่ะ
มาถามฉันเราจะได้คำตอบหรือยังไง ไม่มีวิธีพิสูจน์ได้เลยงั้นเหรอ เธอมาทั้งๆที่ไม่ได้คิดเรื่องนั้นไว้เนี่ยนะ
ขออภัยเพคะ หม่อมฉันแค่คิดว่าตัวเองควรมา เพราะพระองค์ทรงเขียนไว้ว่าต้องการพบผู้ครอบครองหินเฉยๆนะเพคะ
พูดซะจริงจังจนฉันรู้สึกผิดเลยที่ไปสงสัยเธอ ถ้างั้นเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนเถอะ แล้วเธอได้หินพิทักษ์มายังไงล่ะ
ฉันไม่ควรพูดถึงรูปปั้นแมวใช่ไหมนะ อยู่ดีๆวันหนึ่งชนเผ่าเซต้าก็มาหาหม่อมฉันแล้วมอบสิ่งนี้ให้เพคะ
แค่นั้นเหรอ
เพคะ แล้วเขาก็บอกว่าตั้งใจจะเอามามอบให้หม่อมฉันตั้งแต่แรกแล้วเพคะ แล้วบอกด้วยว่าหม่อมฉันมีคุณสมบัติที่ควรจะได้รับมัน
คุณสมบัติงั้นเหรอ มีเพียงราชวงศ์เท่านั้นที่รู้ความลับนี้ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าเจ้าของหินพิทักษ์คนใหม่ปรากฏตัวในรอบ100 ปีแล้วจริงๆ งั้นเหรอ หากเธอเอาหินพิทักษ์มาด้วย ฉันขอดูสักหน่อยได้หรือเปล่า
ได้สิเพคะ
เลดี้เอเวอร์ดีนพกหินพิทักษ์เอาไว้ในถุงงั้นเหรอ
เพคะ ก็ถุงมันทำมาให้ใส่ของนี่เพคะ
ปกติมีแต่คนนิสัยแบบนี้เท่านั้นที่จะได้ครอบครองหินพิทักษ์หรือไงนะ
เพคะ
เปล่า ช่างเถอะ ไม่มีอะไร ฉันมีเรื่องจะถามสักหน่อย เลดี้เอเวอร์ดีน ท่านเคยคิดจะมอบหินนี้ให้กับใครหรือเปล่า อย่างเช่น มอบให้กับราชวงศ์ในนามของมาร์ควิสโอเดนนะ
เพคะ
ท่าทางเธอจะยังไม่รู้สินะ มาร์ควิสโอเดนสัญญาจะมอบหินนั่นให้กับราชวงศ์แลกกับสิทธิ์ผูกขาดการค้าอุปกรณ์เวทระดับประเทศ เลดี้เอเวอร์ดีนที่เป็นเจ้าของหินพิทักษ์คิดยังไงบ้างล่ะ อยากมอบสิ่งนั้นเป็นสินบนให้ราชวงศ์เพื่อช่วยยกระดับตระกูลโอเดนหรือเปล่า
หม่อมฉัน หม่อมฉัน
คนที่พูดจาฉะฉานมาโดยตลอดกลับอึกอักเป็นครั้งแรกเลยแฮะ ท่าทางแบบนี้น่าจะเกลี้ยกล่อมให้ทำตามที่ฉันต้องการได้ง่ายเลยสิ แต่ถ้าฉันพูดถึงเพื่อนคนนั้นเธอจะยังเป็นแบบนี้หรือเปล่า เพื่อนสนิทของเธอก็อยู่ตระกูลโอเดนนี่ เธอยินดีเสียสละเพื่อเพื่อนคนนั้นหรือเปล่าล่ะ
มอบหินพิทักษ์ให้ตระกูลโอเดนเพื่อเบลเหรอ มาร์เกริต
เธอไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย ไม่ต้องไปสนสายตาใครหรอกนะ แค่ทำในสิ่งที่เธออยากทำก็พอ มาร์เกริต คนสำคัญของฉัน
ไม่เพคะ หม่อมฉันคือเจ้าของหินพิทักษ์ และหม่อมฉันจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะใช้มันอย่างไร ท่านมาร์ควิสโอเดนไม่มีสิทธิ์จะมาวุ่นวายกับหินพิทักษ์โดยที่ไม่ถามความเห็นของฉันเพคะ
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อนของเลดี้เอเวอร์ดีนที่อยู่ตระกูลโอเดนก็คงลำบากน่าดูเลยนะ
ไม่ว่าหม่อมฉันจะเลือกแบบไหน เบลก็จะสนับสนุนหม่อมฉันเพคะ เหมือนที่หม่อมฉันสนับสนุนเธอทุกอย่างเพคะ
อ่า งั้นเหรอ <laughs> สำหรับเลดี้เอเวอร์ดีนแล้ว การมีอยู่ของเพื่อนคนนั้น ไม่ใช่แรงจูงใจที่จะทำให้เธอมอบหินพิทักษ์ให้พวกโอเดน แต่กลับเป็นกำลังสนับสนุนที่ทำให้เธอสามารถแสดงความเห็นของตัวเองได้สินะ คนที่ดูจิตใจดีขนาดนี้ สร้างความไว้วางใจกับลูกสาวของตระกูลโอเดนแบบนั้นได้ยังไงกันนะ น่าสนใจนะ ฉันก็ถูกใจสิ่งที่เธอเลือกเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเลดี้เอเวอร์ดีน เธอไม่คิดอยากจะเล่นงานมาร์ควิสโอเดนผู้น่ารังเกียจนั่นกับฉันหน่อยเหรอ
สนามหญ้า ร้านน้ำชา
เธอน่าจะใกล้มาแล้วนะ
ตายแล้วรถม้าของราชวงศ์มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง เลดี้คนนั้นคือใครนะคะ ไม่รู้สึกคุ้นหน้าเลยสักนิด นั่นสิคะ เลดี้สาวสวยแบบนั้นขึ้นรถม้าของราชวงศ์มาอย่างนั้นเหรอ เอ้า เป็นยังไงบ้างคุณหนูกระต่าย ฉันไม่ใช่กระต่ายนะ จ้าจ้า
หืม ช่วยจอดตรงนี้ให้ทีครับ จู่ๆก็เหมือนจะมีธุระขึ้นมาแล้วล่ะ